เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย สวัสดีวันพุธ <laughs> มา เอาละฮะสวัสดีครับอยู่กับผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Saint Seiya Awakening เหมือนเดิมอีกแล้วนะแล้วก็เป็นวันเปิดกาชานั่นเองตื่นเอฟเฟกต์ไม่มีใส่เสียงเองแล้วกันวะมายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะฮะใครที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือกด Subscribe นั่นเองนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าวันนี้จะมาสร้างความเฮฮาสีสันในการเปิดกาชาอีกแล้วนะครับอะไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับจะขอยกมาใช้เขาเรียกว่าจะยกบุญเวรกรรมคงไม่ใช้เนาะ <laughs> ยกบุญมาใช้ในวันนี้แล้วกันนะฮะเป็นตัวที่รอมานานแสนนานมาก นี่ดูซะก่อนเทพเจ้าแห่งความตายทานาทอสไป โอ้โหแบกลูกแก้วมาด้วยเป็นไงทำท่า aerobic dance ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา <laughs> โอเคนะส่วนเรื่อง skill เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนเนอะเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้มาเปิดกาชาก่อนนะฮะป้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวันนี้เราจะ ทำภารกิจสำเร็จได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ขอเข้าแบบตรงๆเลยนะ จริงๆเราต้องเล่าเรื่องน่าอายฟังมีการกดผิดด้วยเฮ้ยโอ้โหมีแสงตาเดียวด้วยอะ โห cutscene โคตรเท่เช็ดเคดาวมา บินไปเลยแมกนัม ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ดูท่าซะก่อน โอ้โห โคตรพงโคตรแมมระเบิด นะฮะพูดหยาบยังไงไม่ให้หยาบมา คือต้องบอกว่า <laughs> จริงๆต้องบอกมีน้องก็บอกนะว่าอย่าไปกดดาวนี้นะ กดดาวนี้นี่ไปอัญเชิญตัวอื่นอีลุยสวยแสกหมดนะฮะนี่มันต้องกดจิ้มดาวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคลิปคันนอกถ้าใครไม่ได้สังเกตคือพี่ไปจิ้มดาวนี้นะฮะเจ้าตัวยังไม่รู้เลย <laughs> มีน้องบอกมา โอเคฮะอ้าวแล้วกดออกมาทำไมวะอ๋อโอเคกดเข้าไปแหละ ก็เนื่องจากดาวนะฮะพี่ไปกดตู้แมวมาแล้วรอบนี้มีตู้แมวเนอะก็ทำทุนมาได้ประมาณ 1,059 ดาวนะครับแล้วก็ ไม่อยากใช้เฮ้ยวันนี้โชคน้อยนิดว้ายวันนี้เป็นวันเปิดวันนี้เป็นวันเปิดได้แล้วนี่เพิ่งเห็นเอาจริงๆแล้วผมเอาเลยจริงๆแล้วพี่ยังไม่ได้หยอดเหรียญด้วยนะ โอเคช่างมันเราไม่หยอดฮะจริงๆหยอดก็ได้เหมือนเดิมแหละรู้สึกเท่าที่เคยไม่หยอดนะงงไหม พูดจางงๆเหมือนกิซึโนวะอีกแหละหยอดในไม่หยอดอะไรอย่างงี้ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเล่าเท้าความให้ฟังหลายๆคนดูเซนเซย่าจะไม่รู้นะฮะว่าจริงๆแล้วทานาทอสกับฮิปนอสเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแฝดแค่2คนนะครับจริงๆแล้วเขามีแฝด3นะแต่พอดีว่าอาจารย์คนเขียนเนี่ยเขาทำให้เนื้อเรื่องตัวที่3เนี่ยมันค่อนข้างรันทดนะฮะคือหลังจากเกิดมาแล้วเนี่ยที่ยมโลกเนี่ย เขาโดนไหลไปในแม่น้ำฮวงโหผ่านแยงซีเกียง มุ่งหน้าแห่งคลองแสนแสบและแวะที่วังอันเทนาอะไรอย่างนี้แล้วหล่นไปที่ยมโลกอีกทีหนึ่งนะฮะกว่าเขาจะกลับมาได้เจอพี่น้องเขาเนี่ยนานแสนนานเหลือเกินนะฮะคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า เรียวทาซอน <laughs> ทาอร่อยกันเลยทีเดียว คนบ้าเลยชื่อเรียวทาซอสว่าอะไรก็เขาเรียกว่า เป็นธีมที่อยากเปิดตัวแวบๆให้ทุกคนที่เข้ามาดูกาชาเห็นแล้วกันเนอะหลายๆคนจะสงสัยเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแล้วกันนะฮะก็เป็นธีมเขาเรียกว่าพี่เรียวในธีมธนาทอสนะฮะ ถือลูกไฟ อะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะนะก็ นี่คือรูปพี่ RyozIfeR caster สายธนาทอสนะฮะ <laughs> เราเล่น caster สายกระสอบทรายนะฮะก็เป็นธีมธนาทอสแล้วกันวันนี้ ใครไม่ดูพลาดเลยนะบอกเลยวันนี้ปากแค่นี้แหละของดีมีน้อยปาก หัวขาวด้วยสุดยอด เราไม่ได้ยอมจริงนะฮะใจเย็นนะ <laughs> โอเคป้าหลังจากอารัมพบทมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปหาดาวทานทอสดีกว่าที่จะมาเริ่มเปิดนะฮะ เดี๋ยวนะเราจะไปเริ่มตรงไหนดีวะเอาจริงๆแล้วต้องบอกว่าพี่ไม่ค่อยอยากเปิดตามดาวเท่าไหร่เอาเวอร์โก้กันนะ กดถูกปะวะ กดถูกหรือมั้งไปเลยวันนี้จะใช้กี่ดาว คือทุกคนอยู่บ้านทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะโอ้โหชิบหาย10ดาวแรกก็บรรลัยแล้ว ไม่มีตัวอาขึ้นแล้วกดข้ามไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะฮะ นี่เรากดถูกตู้ป่าวะ เอ้ยเอากดไปอีกแล้วอะ ก็ถูกตู้นี่หว่า ดาวธนาตอสไปไหนเนี่ยธนาทอส ไซคลอปหรือไซเรนการูด้าด้วย เช็ดไอ้ธนาทอสอยู่นี่วะยิงดาวเขาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมาเลย โจออกมาธนาทอส เป็นครั้งแรกเอ้ยหรือวันนี้เราจะยิงตามดาวดีวะเราจะยิงแบบจะยิงดวงเขาเลยไหมยิงดาวเขาเลยไหมลองดูก็ได้นะ โอ้โหไม่มาเลยอะชีวิตไอ้บ้า เดี๋ยวโลแล้วกันเปลี่ยนใจมาเราเป็นคนโลเร เราเป็นคนโลเล ท่านฮาเดสฮาเดสมาได้โปรด มาเถอะ เฮ้ยโอ้โหแม่งจะเฮ้ยทำไมโอ้ เสียงหมดเสียงหมดแน่ๆโทรรัสมาทำไมโอ้โหพี่วัวพี่ควายพี่กระทิงโอ้โหแม่งไอ้ช่วงนี้กระทิงแดงกำลังแรงด้วย นะฮะชนแล้วไม่ติด โอ้โหไม่ได้เล่นเรื่องนี้ไม่ได้ โอ้โหเร็วซีเฟอร์ขึ้นการูด้าก็ได้ พี่นกเปลี่ยวฮะพี่นกเปลี่ยวพี่นกเปลี่ยวก็ไล่ เราเวียนเวียนอยู่แถวนี้แล้วกันเนาะเวียนเวียนอยู่วนๆในพวกดาวแห่งความมืดแล้วกันนะฮะวันนี้เราจะเป็นคนร้ายคนชั่วคนเลว คนบาโซะคนอะไรก็ได้โอ้โห ไม่ได้ไม่เลยชิบหายแล้วลางแม่งหมาไอ้เหี้ยแม่งมีคนได้แล้วไอ้โอ้แม่งเปิดตัดหน้าเรา โอ้เขาได้ไปแล้วว่ะไม่ใช่เปิดตัดหน้าดิเปิดตามหลังเรา แม่งเอ้ย เดี๋ยววันนี้ลองยิงที่ดาวเขาดูหน่อยแล้วกันนะหันตาขวาตุกแล้วอะจะรอดไหมวะ จริงๆก็แบบ น้องๆหลายคนอาจจะงงๆเนอะว่าทำไมพี่ไม่เปิดตามดาวพี่อินดี้นะฮะ คนเปิดตามดาวเยอะแล้วพี่จะไม่ทำครับ เดี๋ยวนะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะเดี๋ยวลองดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะไม่รู้วันนี้จะหมดเท่าไหร่ ใจไม่อยากให้หมดเกินสัก ห้าเท่าไหร่วะ400กำลังดีอ่ะ คือบอกเลยว่า400กำลังดีนะเนี่ยไม่รู้ว่ากำลังดีกำลังดีพี่กับกำลังดีไอ้ธนาธรเนี่ย มันกำลังดีคนเดียวกันหรือเปล่าแบบเดียวกันหรือเปล่านะ ออกมาเถอะ แม่งแบบวันนี้แม่งแบบเครียดมากเลยวันนี้แม่งแบบมีความมั่นใจเลยเนี่ยไง ทำไมเขาบอกยิงดาวยิงดาวแล้วมันได้เหรอยิงดาวธนาธรเลยเหรอ ฮะ ยิงแล้วมันได้จริงๆเหรอยิงแม่งเลยแล้วกัน อ่ะ999แล้วว่าดาว99แล้วสาธุ99ชีตังเบป้องปัง อาตมาไปไหน ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้อนาคตดับศูนย์ ชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องมีวิชาโอ้โหทุ่มเทกายาลบศึกพม่าสุดใจที่มาเป็นเพลง เปิดดาวมั่วแล้วเล่นสูตรแล้ว ชื่อก็ไม่ขึ้น ไปเลยไปเลยไปเลยเสียเวลาเสียเวลาอย่ามาโตเตะมาเลยเคเมา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ดาวพี่ดาวอย่าลั่นอย่าลั่นขอร้องวันนี้จะลั่นผิดไม่ได้อะไรก็ได้แกอย่ามาลั่นผิดวันนี้ บอกเลยคนต่อไปที่ได้ทอนต้องเป็นเรามันจะไม่ต้องใช้ใครอื่น โอ้โหไม่น่าใช่ แม่งเอ้ย ชิบหายแล้ว ได้โปรดไอ้แม่งไม่มีใครมากดแย่งด้วยมึงกดกันเยอะๆได้ไหม โอ้มันมาช่วยหาเลทกันเลยอะแม่งพี่คนเดียวเลยเหรอวะ โอ้ตายวันนี้ตายแน่ๆ ยับแน่ๆยับเยินยับแย่ โอ้โหแล้วไม่มีใครช่วยเปิดกูเปิดคนเดียวเลยเหรอ ชื่อไม่ขึ้น ให้เหรียญทำนายกันดีกว่าไม่ไหวแล้ว นั่นไงเห็นไหมโยนมันก็ได้เหมือนเดิมแหละเพราะมันออกมาแล้ว ตายแล้ว เขย่า แม่งเอ้ยแทบจะร้องเพลงเอาอะไรดีวะ อะไรมันจะซวยขนาดนี้วะเนี่ยคนซวย2,000เฮ้ยเอาเชียร์ลั่นเอากันเลยไปวะ เฮ้ย เดี๋ยวเรา เฮ้ยเดี๋ยวดาวถูกปะวะ เดี๋ยวเรากดดาวเราไปอ๋อกดถูกโอ้ เฮ้ยขอเหอะวันนี้ เฮ้ยธนาธร ไอ้แม่งเอ้ยหายตาขวาไม่กระตุกยิงรัวๆไม่มาไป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 อย่ามาถูเวลาอย่ามาถูเวลาอย่ามาถูเวลา เฮ้ยต้องยิงรัวๆต้องยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆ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 ไปเร็วเร็วเร็ว อ่ะขึ้นมาอ่ะขึ้นมาอ่ะขึ้นมาขึ้นมาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไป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 ได้เลยพี่ชิ้นไหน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  เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยอย่าลีลาชาลแมนโนแซง เปิดดาวแบบสายแปด เปิดดาวแบบสายแปด โอ้แม่งเอ้ยเล่นไงครับ ไม่ได้จริงๆเหรอเสียงหมดแล้วนะเว้ยท่านโบครับ ท่านโบ อาขึ้นไปไอ้เหี้ยไม่มาวันนี้มึงเลดสวงติงอะไรเนี่ย เชี่ยหมดตัวแน่ๆวันนี้ ยินดีด้วยขอเป็น RyozIfeR ได้ไหม RyozIfeR ไม่เลยอาไม่มา โอ้ น้ำมืดเลยอ่ะ โหแม่งน่ากลัวจริงวะดาวนี้ เฮ้ยธนาธรเราขอก็ได้ ขอเหรอวะ แล้วชุกดุกชุกดิกอยู่อย่างนั้นไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่ขึ้นด้วยโอ้โหซาเปิดเพลงทาทาเหมือนกันทาทายัง พี่โล มาทำไมให้อายบ้านนาละดวนน้อง เปิดแม่งไปเลยมาเลยเราจะร้องเพลงทาทาอยู่กันนะฮะชุกดิกชุกดิกอยู่ไม่สุดโอ้โห เชี่ยชุกดิก ไอ้ แม่งไม่ใช่ใช่หน้าตาแม่งแบบม่วงๆเหมือนกันโอ้โหแล้วนะเป็นฮิต มึงเข้าตู้มาตอนไหนเนี่ย มึงไปเลยเร็วๆไม่เอา โอ้โหรู้ว่าเท่
地獄への案内をしてやる。
โอ้ คนไม่ใช่ ทำอะไรก็ผิดกดสิวะ บอกเลย วันนี้เราจะยืนยันกดที่ดาวธนาทอสไป วันนี้ขอลองกดดูดาวธนาทอสแล้วกันวันนี้แบบหมดหวังแล้วอะนั่งน้ำตาลรวยลิน มีจะขึ้นอีกแล้วว่า เอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยพี่เลโอ มาเลยฮะเราใช้พลังนักกล้าม พลังสมองกล้ามเนื้อ ไม่ได้อีกแล้ว ได้กูยิงคนเดียวก็ได้กูบอกเลยกูจะยิงคนเดียวไม่งอด้วยคนอื่นไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแล้วอย่ามาแยกนะบอกเลยจะยิงแม่งคนเดียว มา ดาวพี่ปู ผู้กระโดดถีบธนทร ไม่มาอีกแล้ว อ้าว โอ้ยหัวแม่ง800แล้วสเปกเตอร์ไม่ใช่เอาใหม่อะไรไซคลอปเหรอ ว่าไซคลอป วูลีนไปไหน เอ้ยมาไว้ชื่อมาไว้ไอ้เหี้ยไม่ใช่เรา ไอ้เหี้ยแม่งเลย โอ้ย ขนลุกยิ่งกว่าปวดขี้ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ ไอ้แม่งอันนี้มันจะเอาใช่ไหม จะให้เราเอาจริงใช่ไหมได้เลย โอ้ลูกพี่ครับ โอ้โหอย่าให้น้องผู้พัดภาคแฝดสาม ลำบากขนาดนี้เลยได้โปรด ไม่ได้จริงเหรอวะ ไอ้ยี่แม่งไม่ได้จริงด้วยแหละไม่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยให้กูเหลือดาวไปเปิดพี่งูบ้างเถอะ ชิบหาย ผมไม่ออกจริงอ่ะ ผมไม่มาว่ะ แย่แล้วกดเลยรู้เลยรู้ชะตากรรมเลย ไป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  โหเท่าไหร่วะเท่าไหร่ถึงจะพอวะ800แล้วครับเหลือ800แล้วหมดไปน่าจะประมาณเกือบ300แล้ว โหชื่อไม่ขึ้นเลยอะ ออกเข้าใหม่ได้ไหม คือวันนี้ก่อนอัดคลิปคือหางตาขวากระตุกรัวๆมากแล้วเราปี้เป็นคนแบบเซนส์แม่งโคตรแม่นอะ แม่งไม่ได้แม่นธรรมดาแม่งแบบแม่นโคตรๆอะวันไหนแม่งแบบเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยหลังจากบนได้ทาหน้า ตา ตาตามาเว้ย ไอ้ชิแม่งแถมมันได้
我ら死の名を誇る神タナトスである。
เออ โอ้โหเฮีย เฮียแม่งรอนานเหลือเกินจะไม่เรียกเฮียแล้วจะเรียกเฮียไม่โทรแล้วเนี่ย เออ
死を与えてやる。
มันต้องจังสาร นี่ไงเล่า โอ้โหระเบิดที่มืดมิด ได้สักทีครับโอ้ มาโอ้อะไรเนี่ยผู้พาปาดเปลืองมา โอ้โหแถมพี่ขาสาวด้วย <laughs> ได้แล้วเว้ยโอ้ยเจ็บคอหาน้ำมะนาวไปแล้วเอาละฮะ ขอโทษทุกคนที่อาจจะหูแตกด้วยนะครับ โอ้โห คือแม่งแบบ นี่คือเปิดอยู่เกือบคนเดียวอะตะเกียช่วงจังหวะหนึ่งอะทุกคนน่าจะเห็นเนอะ คือแม่งโหดมากอะไม่เอาไม่แชร์ป้าเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันนะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่โอ้มันรีด้วยเห็นไหมวันนี้โชคน้อยนิดเป็นโชคของเราจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเราใช้ไป3แล้วเนอะ10แล้วเนอะ40เนอะ80 30ไม่ใช่เดี๋ยวเราฟังผิดวัน50 100โอ้ใช้ไปเกือบ300ใช้ไป260เฮ้ยถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวขอกลับไปดูดาวหน่อยเราสตาร์ทที่1,059ใช่ป่ะ โอ้เหลือ800บอกเลยครับ นี่ฮะ RyozIfeR ยังขึ้นอยู่เลยอะ จะเก็บดาวพี่งูแล้วฮะ ก็ยังไงวันนี้ถือว่าเขาเรียกว่า สำเร็จ ภารกิจในการเปิดกาชานะก็ใช้ไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ260ดาวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะเพราะว่าไม่อยากหมดถึง400นะครับอย่างที่บอกไป ส่วน skill ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วหรอเนอะเพราะว่ามันมีคนรีวิวมาตั้งแต่เซิร์ฟนอกแล้วฮะแล้วก็ปัจจุบันก็มีคนหยิบมาใช้เอาเป็นว่าเดี๋ยวที่หลังแล้วกันเนอะถ้าพี่ได้เล่นได้อะไรก็จะหยิบมาให้ดูกันแต่ถ้าแบบได้เล่นก็อาจจะแบบเปิดกาชาเดียวเหมือนเดิมเนอะเดี๋ยวขอโชว์พังงาดหน่อยโหนี่โคตรสะใจอ่ะ ได้แบบสมใจเพราะเปิดอยู่คนเดียว ใจกลัวมากอ่ะแต่ก็ได้นะฮะก็ถือว่าแบบ complete แล้วล่ะนะฮะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า อย่าลืมไปเปิดทาราทอสกันนะ <laughs>